ฝากให้ผู้ที่นับถือพระเยซูพวกบ่มีระดับการศึกษาเท่านั้นที่เสื้อพระเยซูคนที่เสื้อพระเยซูมีแต่คนทุกข์ยากสอนตัวเจ้าเองเยอะอย่าโง,ง่หลายคนอื่นสลาดมดมีแต่เจ้าที่งมงายเอาศาสนาประเทศอื่นมาเผยแพร่ในประเทศของตนเอง สัตย์ครสบายเลยออกมาตายแหมที่รักแพงแต่องค์พระผู้เป็นเจ้ามิสกีจะยบเปื่อนเดี๋ยวเราตอบคาถามหรือไปเมื่อคําถามคือเมื่อคําต่อว่าของคนไม่คนแหมไม่คนแต่ทั้งไม่ได้เมื่อก็ตามแต่ขอบคุณเยาปอที่บเปื่อนติดกดไลค์กดแชร์อวดคลิปต่างๆที่เปื่อนเดียวรอดหยบก้อนข้อมูลตัวขมูลและเมื่อเราเปื่อนโดยไม่เมือนตีหนึ่งนอกก็ยิ้มพระมุมพระบัติแล้วเราเปื่อนตีหนึ่งความจริงอาจจะอากรที่ต่อต้านอาจจะอากรที่ดูถูกดูหมิ่นปิยธรรมมิสกี้หยเปื่อนเดีเราตอบคนที่เกิดดูถูกคริสเตียนเราซะคนที่เสื้อพระเเยซูมื่่่อแตคนที ีอาระดับการศึกษาต่ำหรือว่าปิอาการศึกษาเท่านั้นที่เสือพระเยซูแต่เมื่อสก,กีจีเพื่อนเดรรอดไขความจริงอวนเปือนตีหนึ่งอ่อนเปืนเอนได้เข้าใจเราซะปิเมอรดังที่นอกล่าวหาหรือนอใส่ร้าย,ายป้ายสีปีเมอร์แนวกันนี้และก็อนองอาคาถามที่วุวนวายอาแห่เมื่อคนที่เกือเปือนดเดลเราเราซักครอนอธิบายถ้าเมื่อมีเราเราัพระเจ้าเมื่อคนที่ปั้นระวางสร้างประเตคนที่สร้างโลกและปิเมอสิ่งที่เกิดเกิดเกินตามธรรมศาสตร์เมื่อสิ่งที่น่าคิดน่าสนใจอ่อนเมอธิบายเพื่ออีจีเปือนตศึกษา นั่นคือคนที่อาความคิดนั่นคือคนที่อาการศึกษานนองพี่เพื่อนติดดวนสรุปหรอซะปีจริงหรือว่าโง่หรือว่างมงายแต่ว่าอ้วนครอนอธิบายเพื่อจีหักล้างวิทยาศาสตร์ที่เราเรอซะคือเกิดเคลื่อนตามธรรมชาติขอบคุณโยเมยที่เหมือแหมโอจิตตอบแต่ว่ากึ่งกึ่งน้องง่าร่างคนที่คือเราดูทูกคริสเตียนอีถ้าเมื่อคนที่เหยียดกินเวรอีใน,นยามเยอะในกายเนี่ยมายงอีเราซาน้อยกับห้ากลางแวลมากปัดแล้วแต่การที่จะตอบแต่ว่ากีในอียดจะย่อกับห้ากลางแวลกับพี่เพื่อน แต่ว่าโอุจิเปือนแต่เราตอบคกนคกนกีกันและโอุจิเปือนแต่เรตอบที่เมเปือนแต่เราเราซาเมือ่อที่จะหักล้างเราซะโลก,กีเกิดเกลื่อนตามธรรมชาติฉะนั้นโอุจิเปือนแต่ตอบเมื่อคถามที่เลอะคกืออะมากหมายคําตอบแต่ว่ามวยคําตอบเดียวอุคิดเราซะคือชัดเจนและจิเม,มื่อคําตอบสุดท้ายที่เมเปือนแต่เราเราซาฝากให้ผู้นับถือพระเยซูนะเป็นเมืออโอ้นะ ฝากให้ผู้นับถือพระเยซูเมเนอร์บอกคนที่เสื้อพระเยซูคริสต์เจ้า2,100กว่าล้านคนอย่าตะโลกโน้อยกี่ถ้านอนเนิงภาษาต่างๆนี่นอกกว่าจิมเมอร์คนที่เวรากายและเมมเมอ์คนที่เปียบอลตินแต่สังคมแต่ว่ากีเ่เป็นเมื่อเมื่อเมย์มาหนักกนี้โอ้ก็จะเปลี่ยนเราตอบโอ้ตอบเลอะๆถ้าเมย์รอตะกลางโอ้กว่าจะ่านเมย์เปิดงกำปองฮ้เอร์ส่วนที่เลอะๆลำๆอีก็จะเปิดแต่จะอันเมย์เปิดงกำปองกที่เมย์เบิรนเดลเราเราสั่ฝากให้พวกที่นับถือพระเยซู พวกบ่มีระดับการศึกษาเท่านั้นที่เสื้อพระสูซูเม่แยงแยงกีกัด แยงอันริและมีตอบอีมันยอละรซะนอคนกีอาการศึกษาอะไรไปอาการศึกษาอีเปลยแต่กูยื้อยองพาตายแฮมชัดเจนไปทหารปะตึงโลดนับเป็นหลายแสนคนโบสกีเมือโบสคนที่เสื้อพระเจ้าคนที่เสื้อพระเยซูที่เมดูถูกเหล่าสากลที่ไปอาการระดับการศึกษาเท่านั้นพวกนอกีเมือสมาชิกของโบสโบสหนึ่งที่อยตาประเทศเกาหลีใต้ที่นอ เมื่อคนที่เสื้อโมยโบดแปดแสนกว่าคนฉะนั้นนอสารเสรเสิญพระเจ้าคนที่กับปั้นระวังสร้างประเทศและพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สร้างสวิตินอไมาเรานอนอาการศึกษาเปนอยาตะยุตะปีเปเหนอือสอกปิ้งพรหกหลอกกะเปชีวิตินอเปอาการศึกษาเมื่อคนที่อาการศึกษาและประเทศตินอในเจริญระดับสองของลกูก อันดับสองของโลกเมื่อเดือนนี้โลกกี่190กว่าประเทศเกือบ200ประเทศอันดับสองของโลกอีลองคิดแยงนอกีเมื่อคนที่เสื้อพระเจ้าและประเทศเนตอน์นในเจริญวัยที่สุดกีนีหักล้างเก็กีนีการลบการที่มเมเปือนเิล่าลอซาฝากออนคนที่เสื้อพระเยซูแต่โอจจตตอบตั้งนอกอคนที่เกิดสรรเสริญพระเจ้ากี่ต่อยองอ่อนแยงภาพตอ่อยองคริสเตียน เมื่อคนที่ไปอาระดับการศึกษามีแยงกีตัวอย่างที่อุปเปือยเตียงรูปกีเพื่อที่อันกุลคนอื่นๆซึ่งเมื่อเกอมิชิโอคากุเกอเมื่อนักวิทยาศาสตร์ที่ดังที่สุดมีกฎและที่สําคัญเกอเมื่อคริสเตียนกุญเปนคนที่เสื้อพระเจ้าคนที่เสื้อพระเยซูคนที่เสื้อในพระเยซูคริสต์เจ้าที่ห้าดะซองการเคนเพื่อนในการที่จะจุดท้ายเราพิโราบาตอี กือกี่เสื้อพระเยซูม่เราซราคืออาการศึกษาไปและอียิปเปื่อนตีเล่าในะกระเมิดเราซัาคนที่เสื้อพระเยซูอาแต่คนที่ไปอาระดับการศึกษาต่อยอดหรือล่าอเมริกันคอลเลจเมือโรงเรียนที่เลอที่สุด,ดยตะกรแพงนะครเวียงจันทร์ชิมคนที่นอเปือนตีเฮียนตะกี้จบนี้ล้วนแล้วแต่อาคุณภาพชีวิตที่เลอกและพี่น้องคริสเตียนอีหลายคนที่เปือนตีเฮียนจบตะกี้นับป,ป,ปิ๊จุ๊บปลร่อนเลย ท,ที่เมืองแฮมที่เบือนเดลาเราสอาแตกพวกที่ปริอาระดับการศึกษาคนที่จบแต่ลาาอเมริกันดาวียงจันที่เมืองโรงเรียนที่ดังหนปิอาการศึกษานักกระมือและต่อยอเปเราจจมือผู้นํามหาอหํานาจประเทศต่าง นอเน process, มื่กคนที่เสื้อพระเจ้าเมื่อนอจะเปื่อนได้รับตําแหน่งที่นอในนอเปื่อนตีเตียงพระคมพี่เบลงโงและกอตีเบลงโงและกอสะบาดและกอปฏิญาณลอกเตในการที่จะรับตําแหน่งหน้าที่ในการที่จะปฏิบัติรับใช้พี่น้องประชาชนด้วยเรยื่อรักโดยสัตซื่อปีเปื่อนตีคตตีโกงกีกันนายปฏิญาณลอกเตในพระคาของพระเจ้าเพราะเมื่กคนที่เสื้อพระเจ้านอไปอาการศึกษาดักกระเมิดมอนกระเมิอที่เราลรอซะนอด้อยการศึกษา หรือออกไปอา่านระดับการศึกษานั่นกี่โอจูปเปือนเตะแต,ตงออนอีที่จะเข้าใจโอจูปเปือนเตะใครระละค้องใจหรือว่าความเข้าใจกลิ้ดอีกสนานโยมาตายแฮมที่อีเปือนติเฮียนพระคำของพระเจ้าที่หลายคนที่เปือนติเฮียนภา,าษาอังกฤษไปเมื่อเรายสาอีเมื่อค่อยอเมริกาอีจึงเฮียนภาษาอเมริกาไวเราจะมืออีประกาศศาสนาหยีไปเราเรายสาห์อีจแตงเมื่อ อีปีเปือนตีมือค่อยมือเลยแทมกับเปือนตีเราต่อยกเราสาอีเสื้อศาสนาต่างประเทศอีมือค่อยค่าอเมริกากีกนายและก็เล่ามากสิ่งมากอย่างอีล่งซาดล่งภาษาอีล่งบุญคุณยงมาเต่ต่มิสกีข้อตอบเราสาเกิดพี่เมื่อความจริงสิ่งก็เมื่อที่เลอะสิ่งก็เมื่อที่เกิดจะแต่งคุณภาพชีวิตอีนี่เลอเคลื่อนอีที่จะเตืองกายในการที่จะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพี่เมื่อเราสามายองอีกายเสื้อยาเมื่อยาเยอะเออจอยตาจอยะาอีอร์อีหยำในกายนี่ อีก็ต้องแต่งตามกันนี่ถึงแม้จะเข้าใจไปเข้าใจก็แล้วแต่อียอมรับเราชายามเยอะมายยงอีออดเออออดแต่งเพราะนออำนาเนิงนอเข้าใจนอําเปือนตีเฮียนนอําเปือนตีเนิ่งเบลืองเป็นงอแนวเมื่อนอกก็นองงอแนวกันนี้เป็นงอก้อนตีก้อนพยายามเฮ้ยเจ๊โจอ้อนอกนองงอเฮ้ยปกเปปึอบจะปุกคนอกกนองงอ ปึกเป to to ื่อยจิบกแนวเมื่อปึกเปื่อยจิมาตลอดแนวเมื่ออีมาปึกเปื่อยซ้ำเมื่อหนอเปินเงาะก้อนอีนา่นอีก็เรื่องเงาะขิ้เรลาซาปึกเปื่อยจิกาดปกประยัดเมื่อพ่อหนออับเนิงอีก็ไปต้องตามหนอเมื่ออีเปลือนตีหนึ่งไปเมื่อเรลาซาดันทุรังหน่อเออแนวก็เมื่อก็จะต้องเออหน่อแตงแนวเมื่อก็จะต้องเตะคดีเมื่อสิ่งที่ฮือหาที่รถไฟความเร็วสูงกายต่งประเทศลาวอีกม่าน ລາວຊາຍາມເຢີ້ຕາຍາຈຸມໃຈຕາຍແຫ້ມອີອໍອີເອີບໍ່ອໍອີແຕງບໍ່ເປກາຍຈາກອານເມີກາຍຈາກຕ່າງປະເທດແລະອີເດືອງຈາກຕາເທດກາຍກີມີາກມສິກເລີລດີຍາມເຢີອີາເີອໍອີເດອງມ การมาพราวปลาตตนีแล้วขออรยอติเตนแต่การมาพายตาริจขนึนนี่ีแตงเมื่ออีเป่แดงนะคือนี่เจอประเทศจีนเจอตะเวงจัง่นกีกันาอริยติตำริจการมาพราวแตงเมื่ออีเต้นรถไฟความเร็วสูงก็เลอะกว่าเมื่อไปรแตงเมื่ออีพี่เปลี่ยนแปลงชีวิตเต๋อออนอีที่จะคิดสิ่งที่ปอบเบือนดีดูทุกดูมินอีอีพี่ถือสาแต่จุดเตอนอีเข้าใจตรงยอลราสัก การที่อีเสื้อถือพระเยซูคริสต์เจ้านี่ปีเมื่อเราซาเมื่อการลงซาปิเมื่อเราซาเมื่อการลงโรยอีอัมกุโรยด้วยซ้ำถ้าจะเราอันทือคือ,อัมกุโรยโรยกุบเมื่อศัตรูต่อพระเจ้าปิเมื่อเราซาอีลงโรยลงยงลงมาเปอีแห่งรักยงมาีแห่งจอยยงมาอีแห่งรักพี่น้องตอนที่เราน้องอาชีวิตหยัด แต่ตอนที่นอห้านแล้วคนก็เมื่อเสื้อพระเจ้ายอย,ย่หยัดพระเจ้าคนก็เมื่อที่พิเสื้อพระเจ้ายอย่ยัดอย่รุ้รยคนที่กระดรุวนเวียนปุ้นเปี้ยนอยัาตะตูบตะกังอีคนที่กระดรลอกหลอนอีคนที่กระดรสู่เปิือกทากจู่เปิือเสื่องจูเปิือีิเอียร์ออนอีที่จะสู้จบปากในเปิเมือ่อรย้รยรยงรย้รยมาก็เมื่อรุ้ยที่เมื่อศัตรูต่อพระเจ้าก็กีครอนอีที่จะเข้าใจปลอมหยอ ต่อยอดเกือเพื่อนแต่เราเราส,สอนตัวเจ้าเองเยอะอย่าโง่หลายคนอื่นสลัดหมดมีแต่เจ้าหันและเอาศาสนาผู้อื่นมาเผยแพ่ครอตอบกี่แอนเน่การที่จะจบคื้อเพื่อนแต่เราเราซะในประเทศลาวอ้างแต่สองศาสนาเท่านั้นคือศาสนาผีกับศาสนาพุทธเท่านั้นเกืดอเราในนี้นะย้ำเลยนะศาสนาผีกับศาสนาพุทธเท่านั้นมีเข้าใจากลี้แล้วโรยนะผีเนี่ยไปเมืม่อศาสนาเมื่อเลย ปียะตธรรมราเลยปีอารธรมราสอนเลยปีอาศาสดาเลยและก็ปียะตกฎหมายรองรับเลยร้อยนะเสื้อร้อยมือแล้วแต่มืออยู่เสื้อแนวกระมือก็เสื้อกุ้งกีเสื้อแนวกีกุ้งก็ได้เสื้อแนวกันได้หัวเรามือร้อยมันยอเสื้อต่างยอเพราะมือปีอารธรรมราในาการที่จะสอนและมาอีกมือแนวที่เมเราลาสาพ,พุทธเท่านั้นและปอนอีเตืองศาสนาต่างประเทศกายมายัเราพุทธเกิดตะเมือกีมือปิเปลือนแต่เราย่อนะมาัริริเราพุทธเกิดตะมือ มีเบือนดีเนืองบอแห้มเบือนดีเนืองบอเราสพุทธยตะอรมือกาไปมือต่างประเทศบอยาตาเวงจันบอเกิดดาลวงพบางบอเกดอุดมไซบอเกดบอแกวบอเกดตาพงสลีบอเป เรื่องต่างประเทศกายและแตงเมออียอมรับเปลือกคนจิมคนอาสิทธิเสรีภาพแตการที่จะเสื้อเมื่อก่อเปลือนอีประกาศอีประกาศอ,อยวเลยอีสอนอีสอ,อ,อนอย่าเลยบอกเลยยาตาย t u b e นี่อ่ะมากคนที่สอนอ่ะทุกเผ่าทุกสนชาส่วนเผ่าที่สอนคนอ,นอื่นๆสอนมากกว่าขมุอีเลยเผ่าอื่นนะ่ะเผ่าม่งที่เมเปือนเดอเราเราซาเราสูงเผ่าม่งที่นอเปือนตีสอนอยาตารายการวิทยุหรือ,อยาตายูทูปแต่เพจตีนอนี่ มวยมือซี่บัดมวยมือซี่บัดมากกว่าขมูอีและคนลาวซอนมวยมือละบัดจะมือจะมือไปอาวันยุดเลยขมุอีน้องอาบางมือเท่านั้นปเปือนที่เรียนจะมือโอซอนอาทิตย์ละบาดบัดอาจารย์สมพรซอนอาทิตย์ละสามบัดมวยอาทิตย์นำมือมือมวยอาทิตย์อาทมืออีซ้อน่ะห้ามือเมื่อตรงนี้การประกาศเรื่องของพระเจ้าเนี่ยอีจึงไปหยุดไปหย่อนเพราะพระบัญชาของพระเจ้าเราอ้วนอีที่จะเรียนยอประกาศ ทุกชนชาติชนเผ่าอ่อนปือนเตกายเมื่อสาวกของพระเยซูเพราะเละยุคสุดท้ายแล้วที่พระเยซูเจะกับกายอ่อนจิมกวนเปือนตนึงพระเจ้าฉะนั้นก็มือสิ่งที่สำคัญฉะนั้นขอบคุณเยบอที่เปื่นเตดติดตามแล้วขอ,อยอติดกดไลค์กดแชร์เพื่อคลิปกีจีเปือนตียวหลอดเยอคนที่เกิดสงสัยโอปเปือนเตือเหล่าซากเรลามายเจโนอคนที่เกิดมาจู้เนิงหรือบางคนมานแบบกวนเกิดเป้นสำคัญอุทือเหล่าสักกระลอมาายจโนอ และทุกๆคําถามนี้เกิดสาคัญถ้านอเ๋เพื่อนได้รับคําตอบที่เลอนอก,ก็จเปือนตีหนึ่งพระเจ้าเหมือนอีเหมือนยออีเพื่อ,อน,อนอทีหนึ่งพระเจ้าอีเพื่อนตียอสวรรค์ยัดจ่ากระดักที่เด็พระเจ้ายังปลอดภยัยแต่คนอื่นที่เ๋อเพื่อนที่ดูทุกดวบินน่อยจะต้องตกตนานรกอวิจีสงสารตระแนมก่อนขมุอีสนั่นอ,อนอีที่จะย่อยอเตในการที่จะประกาศย,ออย่อยอเตในการที่จะอธิษฐานเพื่ออามากคนที่ติดต่อกายเราเตสนใจจีแตงในกรเมืออามากคนข้อคาตอบส่วนตัวร่อคําถามส่วนตัว โอ้ก็เป็นที่ตอบเนาะเดปราปรายขอพระเจ้าคนที่กับปั้นระวางสร้างปะเตอวยพรแหมเหยาะรูจิมคนคนที่คือห้ามเฮียนศึกษายอย่าตามมาวิทยาลัยขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆด้านของชีวิตติปอที่ปโปจีเจริญก้าวหน้าเพื่อในการที่จ,จะเหยาะเจไปบังกาย,ยาเอวปพิเลษเจะจะไปห้อยต่อมยมไปคลายอย่างแน่นอนและชีวิตติปอเลืออเคลื่อนอีก่อนเลื่อเยืง,ยงแต่หัตล่งมวยแนวคือพระเจ้า คนที่กับปั้นระวังสร้างปฏิพระเจ้าจีประธานสติปัญญาความเข้าใจจะนำพาทุกย่างก้าวที่อีออนเกิดรอดปลอดภัยฉสนั้นขอพระเจ้าอวยพรออนอีที่จะปลอดภัยจากโรคระบาดที่เกิดรายแรงกีก้าวหยอกปลอมหยอกสรับมือสกีพระเจ้าอวยพรอามน